แล้วตอนนี้นะครับ เราก็กำลังเข้าใกล้ตรงหน้าต่างนี้ เปาเดี๋ยวให้เลือกนะ ระหว่างขึ้นข้างบนเนี่ย กลับไปดูตรงห้องที่หน้าต่างเปิดเนี่ย เอาอะไรก่อน
ขอขึ้นข้างบนมาทำใจก่อนดีกว่าครับ
โอเคไป งั้นเดี๋ยวเราติดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันหลังจากที่ลงมาจากข้างบนแล้วนะฮะแล้วก็บันไดนะครับนี่ครับผุมากๆครับผุมากกว่าครั้งที่แล้วที่เรามานะครับ แล้วพี่เปานี่น้ำหนัก100 กว่ากิโลนะ <laughs> ขึ้นดีๆนะเปาจับไว้ดีๆเอาขึ้นไปก่อนเลยขึ้นไปก่อนเลย
ไม่ตามผมมา
ตามอยู่แต่กลัวบันไดมันพังไงขึ้นไปก่อน โอเคครับหลังจากที่พี่เปาขึ้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวพี่กอล์ฟจะเดินขึ้นไปบ้างครับนี่นะครับถ้าเกิดพี่กอล์ฟเดินขึ้นมานะครับก็ถือว่าแบบสบายวิวเลยนะฮะ <laughs> ไม่มีอะไรลุ้นนะฮะเพราะว่าพี่กอล์ฟน้ำหนักเบากว่าพี่เปาเยอะ แล้วตอนนี้นะครับพี่กอล์ฟพี่เปานะครับก็ขึ้นมาถึงชั้นบนแล้วนะครับผมอุ้ยแล้วบรรยากาศชั้นบนนะฮะบอกได้เลยว่าโทรมกว่าครั้งที่แล้วเยอะมากๆครับ โอเคนะครับชั้นบนนี้นะฮะหน้าต่างเนี่ยโดยรวมแล้วก็ยังปิดดีกันอยู่นะครับนี่ที่เป็นบานเกล็ดนี้นะฮะแล้วรวมถึงประตูนะครับเพราะประตูเนี่ยมีกุญแจล็อกด้วยนะ นี่นะครับเฮ้ยเปา ไม่รู้อ่ะไม่รู้ ส่องงั้นเราจะเห็นเหรอส่องเข้าไปดูสิมันมีอะไรเปล่า
เอาจริงเหรอ
เอานะมาแล้วเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับพี่กอล์ฟจะลองให้พี่เปาครับส่องเข้าไปดูในรูนี้ครับว่าข้างในนะครับมีอะไรบ้างนะครับแล้ว <laughs> โอ้โหถึงขั้นปาดเหงื่อเลยเหรอ <laughs> โอเคนะครับเอาเป็นว่าก่อนที่พี่เปาจะลองส่องเข้าไปดูในรูนี้ครับให้เพื่อนๆน้องๆครับกดไลค์คนละไลค์นะเป็นกำลังใจให้พี่เปาด้วยครับผมเปาพร้อมยัง
A few minutes later.
เอาเลยลองส่องดูสิมีอะไรบ้าง นะครับตอนนี้นะครับพี่เปากำลังจะส่องไปแล้วนะฮะ โอ้โหอยู่ตั้งไกลอ่ะเข้าไปใกล้ๆสิ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เอานะ เอาแล้วนะครับตอนนี้พี่เปากำลังส่องเข้าไปแล้วนะครับ เจออะไรไหม
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยเหรอว่างเปล่าเลยเหรอ
มีแต่ของโต๊ะเก่าอยู่
อ๋อ
เหลือแต่โต๊ะเก่า
โอเค แล้วหลังจากที่พี่เปาลองส่องดูแล้วว่าไม่มีอะไรนะครับงั้นเดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวพี่ก๊อฟกับเพื่อนๆนะฮะจะได้ไปดูพร้อมๆกันนะครับผมไปดูกันโอเคนะครับมาเห็นไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ นี่นะครับ โอ้ ยังมีเป็นบอร์ดนะครับ พวกการ์ตูนหรือเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับพี่ก็มองไม่ค่อยชัดนะฮะแล้วก็มีป้ายต่างๆนะครับ วินี่อะไรเนี่ย อ๋อนี่เป็นสายไฟนะฮะ แล้วรวมถึงโต๊ะนะครับเก้าอี้นะครับโอ้เยอะแยะมากมายเลย แต่สภาพโดยรวมของตึกชั้นนี้นะครับดูแล้วนะครับก็ยังไม่ได้ทรุดโทรมเหมือนกับตึกข้างล่างมากเท่าไหร่นะฮะไปเดี๋ยวเดินดูข้างล่างกันต่อไปโอเคครับเราตามธรรมเนียมนะฮะเดี๋ยวให้พี่เปาเดินลงไปก่อนนะพอจะเดินพร้อมกันนี่พี่ก๊อฟว่าบันไดทรุดแน่นอนอ่ะเดินดีๆเปาเดินดีๆ
A little longer than a few minutes later.
โอเคครับแล้วคราวนี้นะฮะเราก็มาต่อกับที่ชั้นล่างนะครับแต่ว่าข้างหลังนะครับมีห้องน้ำนะครับซึ่งน่าจะเป็นห้องน้ำของอาจารย์นะครับ เปาไปเดี๋ยวลองส่องดูว่าข้างหลังมีอะไรบ้าง ตอนนี้นะครับพี่เปาก็เดินนำหน้าเรานะครับผมโดยมีพี่กอล์ฟนะครับคุ้มกันข้างหลังให้นะฮะนี่พี่กอล์ฟเสียสละมากๆเลยนะครับเนี่ยเดินข้างหลังนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเปาเดี๋ยว รีบห้องน้ำเนี่ยต้องสังเกตดีๆนะมันจะมีเป็นรังแตนอะใหญ่มากเลยนะ ไม่แน่ใจว่ายังอยู่เปล่าครั้งที่แล้วคือเจอใหญ่มากเลยไปเดี๋ยวค่อยๆเดินดูไป นี่นะครับถ้าเพื่อนๆน้องที่เคยติดตามพี่กอล์ฟก่อนหน้านี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีรังแตนนะครับใหญ่มากเลยเฮ้ยเดี๋ยวเปาหน้าต่างเฮ้ย โอ้เพื่อนๆครับนี่คือหน้าต่างนะครับที่หลุดแล้วก็พังลงมานะครับ โหดูสิครับเป็นช่องใหญ่เลยอ่ะโหดูสิครับเพื่อนๆหน้าต่างนะฮะอยู่ข้างหลังพี่กอล์ฟนี่เองนะฮะคือเราสามารถส่องเข้าไปดูได้เลยโดยที่ไม่ต้องเปิดหน้าต่างนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรมาโหดูสิครับแม้แต่บานเกล็ดนะฮะที่เป็นไม้นะครับก็ผุก่อนลงมานะครับพังหมดเลยนะครับผม โอ้โห
ปลวกกินหมดแล้วอ่ะ
ดูซิว่ามีอะไรเปล่าเปล่า
น่าจะเป็นตู้เก่าโต๊ะเก่า
เดี๋ยวเฮ้ยเพื่อนๆสังเกตดีๆมีแมว แมว เอ๊ะคนละตัวกับเมื่อกี้หรือเปล่าเปานี่นะครับข้างในนี่มีน้องแมวนะครับอาศัยอยู่นะครับ
คนละตัวครับ
คนละตัวคนละตัว แปลกมากๆเลยเนี่ย ข้างในนี่มีแมวนะครับ แล้วก็ดูท่าทางแล้วก็ไม่มีตัวอื่นนะครับนอกจากตัวนี้ตัวเดียวเลยนะ โหแล้วสังเกตดีๆครับตรงนี้มีเสากลางด้วยนะฮะดูแปลกๆดีนะครับเพราะปกติพี่ก็ไม่เคยเห็นอาคารที่มีเสากลางนี้เลยนะนี่ครับแต่น้องแมวนะครับคนละตัวกับเมื่อกี้นะฮะแล้วก็ลักษณะเนี่ยตัวใหญ่เหมือนกันเนี่ยเปาตัวใหญ่มากเลยเนาะอุ้ยนี่ถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆนี่คือคาดว่าน่าจะตัวเท่าน้องไลลานะตัวใหญ่มากเลยนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาจะดุร้ายหรือเปล่านะแต่ดูท่าทางเขากลัวเรานะครับเขาไม่กล้าเข้ามาใกล้ๆเลยนะโอเคนะครับแต่โดยรวมนะครับห้องนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับมีแค่เศษขยะนะครับแล้วก็รวมถึงซากปรักหักพังนะครับแต่ที่แปลกขึ้นมานะครับนั่นก็คือมีน้องแมวนะครับซึ่งเป็นอีกตัวคนละตัวกับที่เราเจอที่ตึกเล็กนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลย นะครับแล้วตอนนี้พี่กอล์ฟก็มาที่ห้องน้ำกับพี่เปานะครับผม เฮ้ยรู้สึกว่ารังแตนหายไปแล้วนี่เปา
หายไปแล้ว
เฮ้ยนี่ไงโหดูครับเหลือแค่เศษนะฮะ ของรังแตนนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าโดนชาวบ้านเอาไปกินหรือเปล่านะ โอ้ หายไปทั้งรังเลยนะครับโอเคนะครับผมจบสิ้นด้านหลังของตึกใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะไปด้านหน้ากันนะครับไป แล้วตอนนี้นะครับพี่กอล์ฟก็พาพี่เปานะครับมาตรงหน้าตึกเด็กอนุบาลครับ นี่คือรูปลิงในตำนานพี่เปาน้องเวลาก็เคยมาเจอนะรูปลิงเนี่ย
หลอนดีนะครับเนี่ย
นี่ครับรูปลิงนะฮะแล้วก็เป็นพวก ABC นี่ครับแล้วก็เป็นเส้นทางให้เด็กๆกระโดดนะฮะช่วงนี้รู้สึกว่าพี่เปาไม่ค่อยได้ออกกำลังกายใช่ไหมเนี่ยไหนพี่เปาลองกระโดดดูหน่อยเนี่ยกระโดดตาม ABC เนี่ยกระโดดไปเลย อ่ะลองดู
เอาอย่างนั้นเลยเหรอครับ
เอานะออกกำลังกายกันเปา ตอนนี้นะครับพี่เปานะครับก็กำลังจะกระโดดนะครับ ABC นะครับ อย่างนั้นแหละ ออกกำลังกายเห็นไหม เห็นไหมโอ้ได้ออกกำลังกายด้วยนะฮะลดไขมันนะครับผมนี่แค่ขยับก็ได้ออกกำลังกาย สนุกไหมเปล่า สนุกเนาะ
มันหยุดแค่ตรงนี้เองอ่ะ
เอาอยู่ตรงนี้เหรอทำไมล่ะ
ชนแล้ว <laughs> ชนบันไดแล้ว
อ๋อ โอเคนะครับแล้วตอนนี้นะครับพี่กอล์ฟกับพี่เปานะครับก็มาตรงหน้าต่างที่เราติดค้างอยู่นะครับผม โอ้ตอนนี้นะครับพี่เปาก็กำลังส่องอยู่นะครับผม
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรใช่ไหม โอ้โหแต่ไม่มีอะไรจะปาดเหงื่อแล้วโอ้โหเหงื่อนี่เหงื่อนี่คือร้อนหรือกลัวเนี่ย
ร้อน
แล้วหลังจากที่พี่เปาส่องเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพี่กอล์ฟนะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูนะครับผมว่าข้างในเป็นไงบ้างนะแตกต่างจากครั้งที่แล้วหรือเปล่านะครับ แล้วตอนนี้นะครับพี่กอล์ฟก็ส่องเข้ามานะครับนี่ตรงนี้ลักษณะคล้ายๆกับโครงของโทรทัศน์เนาะน่าจะเป็นห้องของเด็กอนุบาลให้ดูการ์ตูนกันนะฮะ ดูหนังดูการ์ตูนอะไรประมาณนี้นะครับ โดยรวมนะครับก็ ค่อนข้างที่จะรกพอสมควรเลยนะฮะเพราะว่าไม่ได้รับการทำความสะอาดมานานนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรผิดปกติไปจากเดิมนะครับ
A few moments later.
โอเคครับเพื่อนๆและตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟก็กลับมาที่ห้องครัวอีกครั้งนะครับโดยพี่ก๊อฟนะครับให้พี่เปาไปเดินสำรวจทางนู้นนะฮะแต่ตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟก็ได้ทำการเอาโซ่นะครับผมนี่ไปเรียบร้อยแล้วก็รวมถึงแม่กุญแจนะ2อันนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟนะครับจะทำการเอาโซ่นะฮะ นี่ คล้องไว้อย่างนี้นะครับ1ตัวนะครับสำหรับแม่กุญแจตัวนี้ปุ๊บ นี่โอ้โหแน่นหนามาก แล้วพี่ก๊อฟนะครับจะทำการเอาแม่กุญแจตัวนะครับมาคล้องกับโซ่นี้นะฮะแล้วก็ไปคล้องไว้ที่กางเกงของพี่เปาครับแล้วหลังจากนั้นแล้วพี่ก๊อฟก็จะวิ่งหนีครับผม <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าพี่เปาจะมีการไงบ้างนะตอนนี้เหยื่อของเราได้กำลังเดินสำรวจทางนู้นอยู่ครับผมไปดูกัน เป็นไงบ้างเปาไปสำรวจห้องน้ำมีอะไรบ้างไหม
ไม่มีอะไรเลย
อ๋อไม่มีอะไรใช่ไหมมา โอเคนะครับตอนนี้คาดว่าน่าจะครบถ้วนหมดทุกๆที่แล้วนะครับสำหรับโรงเรียนร้างนะครับผมก็มีทั้งตึกเล็กนะครับตึกใหญ่นะครับผมและรวมถึงห้องน้ำนะครับที่เมื่อกี้พี่กอล์ฟให้พี่เปาสำรวจนะครับตอนนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วแต่เอ้ยลืมไปข้างหลังเปาข้างหลังก็ยังมีเป็นป่านะ ค่อนข้างที่น่าสนใจมากๆเลยเดี๋ยวว่านะครับเดี๋ยวพี่กอล์ฟกับพี่เปาจะลองไปสำรวจข้างหลังดูอีกรอบนึงครับผมว่าจะมีอะไรแปลกและแตกต่างไปจากเดิมบ้างนะครับนี่ไปเปาป่าอยู่เนี่ยใกล้ๆเนี่ยไป เดี๋ยวพี่กอล์ฟนะครับจะให้พี่เปาเดินนำหน้าไปนะครับผม นี่ป่านี่แหละเปา ตื่นเต้นมากเลยล่ะนะครับตอนนี้พี่กอล์ฟนะครับ ก็จะให้พี่เปานะครับเดินสำรวจไปก่อนนะครับผมโอเคครับตอนนี้นะครับพี่กอล์ฟก็จะให้พี่เปานะครับเดินไปนะครับผม โดยการที่ให้พี่เปาเดินนำหน้านะครับ นี่นะครับโอ้ ต้องตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ โอ้เปาลองส่องดูซิตรงนั้นมีอะไรเปล่าเปา ตรงนั้นอะมีอะไรเปล่า
อืม
ฮะ
ไม่มี ไม่มีอะไรเลย
โอ้ ไม่มีเลยเหรอไหนไปไหนเปาลองเดินไปหน่อยสิลองเดินไปหน่อยสิ
นี่อะไรเนี่ย
ฮะ
เอ้า
เอ๊ะ โอ้เปาทำไมหงายหลังเลยเหรอ พอดีเห็นว่าเปาเป็นคนที่กลัวน่ะก็เลยอยากจะให้เปามีความอดทนแล้วก็มีความกล้าหาญมากขึ้นโอเคเดี๋ยวเจอกันนะเปาไปแล้ว โอ้โหแผนการของเราสำเร็จแล้วครับผมโอ้สุดยอดเลยเดี๋ยวดูบ้านนะครับเดี๋ยวพี่กอล์ฟจะแกล้งพี่เปานะครับโดยการทิ้งพี่เปาไว้ที่นี่แหละแต่พี่กอล์ฟก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับคือพี่กอล์ฟจะมานั่งรอในรถนะครับแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับผมว่าพี่เปาเนี่ยจะสามารถแก้โซ่ได้หรือเปล่านะแต่จริงๆมันไม่ได้ยากเลยนะแค่ถอนเกงออกก็ได้แล้วนะคิดว่าเดี๋ยวสักแป๊บพี่เปาคงตามมาแล้วแหละโอเคครับงั้นเดี๋ยวว่าครับเรามานั่งรอในรถแล้วกัน สบายใจแกล้งคนสำเร็จ